มาทิ้งขยะไว้ตรงนี้น่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตุ้งตุ้ง
เมืองแปลกประหลาดแห่งนี้ ทุกสิ่งทุก
จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเมื่อกาแฟเข้าสู่ปากของเรา
มันลืมอะไรบางอย่าง
ทันทีที่กาแฟสัมผัสกับ
Tell us your story.
Well, we want to
มันลืมอะไรบางอย่างจริงเนี่ย
ซอมบี้ตัวเล็กสามารถกระโดดไปได้ไกลถึง 20 บล็อก และได้เงินไปเลย
โอ้ my god ยังไม่ได้ส่งไทยเลยนี่หว่าคลิปภาษาไทย หาคลิปจากใน YouTube แหละครูว่าไม่รู้หรอก อ่าฮะบรรยากาศ วันลอย กระทงใช่ไหมมีหัวข้อ อันนี้ทำกระทงไม่ใช่ละพิมพ์ผิด บรรยากาศสิบรรยากาศ วันนะ สะกดผิดอะ เฮ้ยคลิปนี้น่าสนใจไหนลองเปิดดูสิ เสียงเบาจังปรับเสียงอ่ะ
บรรยากาศวันลอยกระทง เมื่อถึงวันลอยกระทงบรรยากาศทั่วประเทศจะเต็มไปด้วยแสงเทียนจากกระทงที่ลอยอยู่ในสายน้ำ ผู้คนแต่งกายด้วยชุดไทยสวยงามมาร่วมงานบริเวณริมแม่น้ำหรือวัดภายในงานมักมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย การประกวดนางนพมาศรวมถึงร้านขายของพื้นเมืองมากมาย เสียงดนตรีและรอยยิ้มของผู้คน ทำให้ค่ำคืนวันลอยกระทงเป็นคืนที่อบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความสุข
ช่องนี้ดีเนี่ยช่องอะไรเนี่ยข้าวปุ้น28นันทพัฒน์แก่นธมรอ๋อ ต่อไปเป็นหัวข้ออะไรนะ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้ออะไรนะอ๋อใช่แล้ววิธีการทำกระทงไงล่ะ อุ้ยตกใจ
ในส่วนของการทำกระทง
อ่ะฮะ
จะเน้นทำจากวัสดุธรรมชาติหรือ
อ่ะฮะ
วัสดุที่ย่อยสลายง่าย
อ่ะฮะ
มีหลายรูปแบบหลักๆก็คือทำจากหยวกกล้วยใบตองข้อดีคือย่อยสลายง่ายเก็บทิ้งง่ายข้อเสีย้คือในการย่อยสลายของน้ำเนี่ยจะทำให้แหล่งน้ำเน่าต่อมาก็คือทำจากอาหารปลา
อืม อ่าฮะ แล้วไงต่อ โอ เฮ้ย ชีส เฮ้ยนี่มันทุงทุงด้วยเมื่อกี้
ก็คือที่มันจุ่มน้ำแล้วก็ติดกัน แล้วก็มีแบบทำจากขนมปังข้อดีอ่ะทำง่าย ข้อเสียถ้าลอยไปนานแล้วเนี่ยมันจะละลายไปกับน้ำและทำให้แหล่งน้ำเน่าต่อมาก็คือทำจากน้ำแข็ง
อ่าฮะ โอ้ย
ข้อดีเนี่ย ทำให้แหล่งน้ำไม่เน่าแต่ข้อเสียถ้าลอยในแหล่งน้ำที่มีปลาอาจจะทำให้ปลาตายได้เพราะอุณหภูมิเปลี่ยนและมี อีกวัสดุหนึ่งคือวัสดุรีไซเคิลก็คือทำมาจากกระดาษข้อเสียก็คือย่อยสลายเนี่ยเป็นเดือนแต่ข้อดีเนี่ยทำง่ายเก็บทิ้งง่ายไม่ว่าจะทำจากอันไหนวัสดุอะไรก็ไม่ดีต่อแหล่งน้ำที่ดีที่สุดก็คือคงลอยในกะละมังหรือไม่ก็
อ๋อ หมูเด้ง
ลอยลงในแม่น้ำแล้วก็เอากลับขึ้นมาอีกที
เฮ้ย
เอ้ยเทียตกใจ ไหนลองกดมาดูช่องซิอ๋อรัชพล ยูรัชพลเลขที่14เฮ้ยมีคลิปที่มาวันลอยกระทงด้วยหัวข้อสุดท้ายพอดีเลยไหนลองกดดูดิ
วันลอยกระทงจัดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ของทุกปี
อือหือ โอ้โห
ซึ่งเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงและน้ำในแม่น้ำลำคลอง
โอ้ว้าว ทำซะสวยเลย อุ้ย
มีระดับสูงที่สุด
อุ้ยเสียงยังนุ่ม เฮ้ย
คำว่า ลอยกระทง หมายถึงการนำกระทงไปลอยน้ำ เพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคา ผู้เป็นเทวีแห่งสายน้ำที่เราใช้อุปโภค บริโภคในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า การลอยกระทงจะช่วยลอยทุกข์ ลอยโศก และสิ่งไม่ดีออกไป พร้อมทั้งอธิษฐานให้ชีวิตพบแต่สิ่งที่ดีงาม
เย็ดเคโคตรซึ้งอื้อหือ คนทำชื่ออะไรเนี่ย ไหนดูสิคนทำชื่อตนุภัทรพูลกลิ่นทรงนี้น่าจะเลขที่5นะ โอเคเสร็จหมดทุกอย่างละ เหลือแค่ อะไรนะเหมือนลืมกูขี้ลืมยังวะเฮ้ย อ๋อพูดปิดท้าย อ้าวจะให้ใครปิดพูดปิดดิ ทักไปสักคนหนึ่งนะให้พูดปิดให้หน่อยนะจ๊ะ เอมี่งานภาษาไทยเอมี่ผู้ช่วยพูดประโยคนี้หน่อยสิ
วันลอยกระทงจึงเป็นเทศกาลที่แสดงถึงความกตัญญูต่อธรรมชาติ การรักษาสืบสานวัฒนธรรมไทย และการร่วมมือกันสร้างสังคมที่ยั่งยืน ในโอกาสวันลอยกระทงปีนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข ได้อธิษฐานสิ่งดีๆ และร่วมกันลอยกระทงอย่างมีจิตใต้สำนึกรักโลกนะคะ
งานเสร็จสักทีเว้ย